สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าความฝันของปู่ยอดให้ฟังนะคะ เพราะว่าความฝันของปู่ยอดเป็นความฝันที่ดีมากๆมากๆนะคะ ขอบคุณปู่ยอดและเขยอีสานใต้มากนะคะ มาฟังความฝันของปู่ยอดกันนะคะ
ฝัน บ่ ค่อยชัดเจนปานใด ฝันว่าได้บวชเป็นพระ แล้วก็ไปจัดปริวาสกรรม มีแม่ชีสาว มานอนนำก็เลยบอกว่า เจ้ามานอนเฮี้ยงกันกับข่อยนั่นผิดวินัยสงฆ์เลย
ครับ
เขาสิตราหนาเอา ห้อยลูกศิษย์นอนกับอาจารย์ผิดอยู่ที่ผิดกับผู้หญิงเจ้าเป็นผู้หญิง
ครับ
คันว่าให้นอนนำก็สิเอาเสื่อมา เสื่อเกาะมาใส่ให้ปู่ได้ ปู่ต้องใส่เสื่อเกาะคันหนูบ่ได้อยู่นำ
อืม
ต้องใส่เสื่อเกาะก็เลยเอาเสื่อเกาะมาสวมให้
ครับ
บัดนี้เพิ่นมา <coughs> คันว่าปู่ สิอยู่กับลูกกับหลานดนๆก็ให้ปู่ใส่เสื้อเกาะ คันบ่ใส่เสื้อเกาะอยู่บ่ฮอดเก้าสิบเอ็ดปีเลย
อ๋อผู้หญิงคนนั้นมาบ่ครับ
อ่าอยู่บ่ฮอดเก้าสิบเอ็ดปี แต่ปู่ต้องอยู่ให้ได้ เก้าสิบเอ็ดปี คือต้องใส่เสื้อเกาะ
ครับ
ก็เลยถามว่า เฮาสิมีลูกศิษย์หลายปานนั้นบ่เว้ยเฮาสิอยู่ได้ดนปานนั้นบ่
ครับ
เฮาบ่ได้อยู่ได้ดนดอก เจ็บไข้ได้ป่วยคือจังซุมื้อนี่ว่ามันสิอยู่ได้บ่ดนน่ะ
ครับ
ปู่ต้องอยู่ให้ฮอดเก้าสิบเอ็ดเด้อ
อืม
อาจสิเป็นบอกเรื่องเลขเรื่องหยังก็ได้
ครับ แต่รอบรอบนี้เพิ่นบ่ได้บอกเลขเนาะปู่เนาะ
บ่บอกว่า ให้ปู่ใส่เสื้อเกราะ
ครับ
ปู่บวชเป็นพระแล้วปู่ต้องใส่เสื้อเกราะแต่ก็จัดปริวาสคนหลายหลาย
ครับ
จัดงานปริวาส บัดนี้พอแต่เพิ่นว่าจังสั่นเจ้าปู่ลิงดำ
ครับ
ก็บ่เคยฮู้จักเพิ่นดอกแต่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นปู่ลิงดำ ลาเอ้ยคันเบิ่งพระก็เบิ่งให้ดีเด้ออย่ามาไกลพระอย่ามาแตะต้องเนื้อโตพระ แม้นว่าเจ้าสิเป็นลูกศิษย์ก็ ดูแลให้ดีอย่ามาใกล้พระเขาสิตำหนิเอา
ครับ
ก็ว่า บ่เป็นหยังดอกหนูใส่เสื้อเกราะให้ปู่แล้ว
อืม
ปู่ต้องอยู่ได้เก้าสิบเอ็ดปีแน่นอน
ครับ
ก็บ่ได้บอกเลขใด ก็เว้าจังซี่ก็เลยว่าบ่า
คุณปู่ยอดขอบคุณเขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของ ปู่ยอดอาจจะหมายถึงเรื่องของกฎนะคะ คือหลวงปู่เนี่ยเขาไปบวชเป็นพระ พอบวชเป็นพระก็จะต้องมีเกี่ยวกับวินัยสงฆ์แล้วที่บอกว่าที่บอกว่ามีแม่ชีสาวเนี่ยจะมาจะมานอนอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นปริศนาธรรมนะคะ ให้เราไปแปลความฝัน ให้เราแปลซิว่าจะคือยังไงอ๋อเขาหมายถึงอย่างนี้ปักกฎก็คือมันจะมีมันจะมีกฎมันจะมีปักกฎนะอ่ะกฎอย่างนี้นะคะ แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจะมานอนด้วยเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อเกาะเขาหมายความว่าเสื้อเกาะเกาะกำบังนะคะ เกาะกำบังก็คือเป็นกฎไงเป็นกฎของพระสงฆ์นะคะ เป็นกฎต่างๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าต้องถ้าใส่ถ้าใส่เสื้อเกาะแล้วเนี่ยจะอายุยืนยาวไปจนนู่นเก้าสิบเอ็ดปีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป้าหมายให้อายุยืนยาวเนี่ยเป้าหมายเขาก็เรียกว่ากฎหมายนะคะ เพื่อว่าเขาจะแปลความให้ไปถึงเรื่องของกฎหมาย เนื่องจากว่าวันที่วันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยจะเป็นวัน วันละพีวันละพีก็คือวันพระบิดาแห่งกฎหมายไทยนะคะ แล้ววันพระบิดาแห่งกฎหมายไทยเนี่ยก็ เขาก็เลยให้เราฝันเกี่ยวกับเรื่องของกฎไงกฎหมายกฎหมายแล้วที่บอกว่าให้มีอายุจนยาวยาวยาวจนถึงเก้าสิบเอ็ดเขาเรียกว่ากฎหมายเขาเรียกว่าเป้าหมาย แล้วที่บอกว่ามีหลวงพ่อมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่าลิงลิงก็คือเหมือนแบบมันพอดีพอดีมันเป็นวันที่สองสิงหาคมของทุกปีนะคะเป็นวันกางเกงชั้นในขาสั้นนะคะ ที่เขาเรียกว่า จีสติง จีสติงหรือที่เขาเรียกว่ากางเกงลิงนะคะลิงเจอรี่อ่าลิงเจอรี่นะคะ ก็เลยทำให้ในฝันเนี่ยก็จะต้องมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เลยทำให้ในฝันก็ต้องมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำเพราะว่าจะจะแปลความฝันว่ากางเกงชั้นในคือกางเกงลิงนะคะอ่าถ้าแล้วทีนี้เราไปดู หลวงพ่อฤาษีลิงดำจริงๆนะคะ ท่านอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เป็นเกจิอาจารย์ดังของที่อุทัยธานีนะคะดร.แต๋วอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดอุทัยธานีนะคะ แล้วท่านก็เกิดวันที่แปดกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าเลขดังใช่ไหมคะเลขห้าเก้าเก้าห้าเป็นเลขดังแล้วก็มรณภาพวันที่ยี่สิบแปดดังอีกนะคะตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะตอนนั้น อายุเจ็ดสิบหกปีนะคะอายุเจ็ดสิบหกปีก็ห้าสิบหกพรรษานะคะห้าสิบหกพรรษาก็ก็ก็ดูก็เหมือนกับว่าความฝันเนี้ยก็จะหมายถึงวันกฎหมาย วันละพีก็คือนึกถึงให้ระลึกถึงวันพระบิดาแห่งกฎหมายไทยก็คือพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์นะคะพระองค์ประสูติวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะคะก็คือเลขเลขเดิมเลยนะคะก็คือเลขเดิมก็คือเลขสิบเจ็ดแล้วก็เลขห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งสองนะคะ ฝันของปู่ยอดจะเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ เพราะว่าเป็นพระนะคะก็ต้องปักกฎปักกฎไว้นะคะ ปักกฎก็อ่าเป็นเรื่องของกฎนะคะกฎก็คือว่าเออเนี่ยจะต้องเอาเสื้อเกราะมาใส่ให้ให้นะอ่าแม้แล้วแม่ชีก็จริงๆแม่ชีไม่ได้มีอะไรหรอกแม่ชีก็จะมาเป็นตัวตัวบอกว่าให้มีการป้องกันป้องกันตัวนะคะอ่าป้องกันตัวด้วยการกฎกฎหมายนะคะกฎหมายอ่ากฎหมายนะคะแล้วก็มีเป้าหมายเป้าหมายคือเก้าสิบเอ็ดปีอ่าอันนั้นคือแล้วลิงก็คือวอกนะคะปีวอก <laughs> สรุปแล้วสรุปแล้วนะคะเลขเลขเดิมเลยนะคะเลขเดิมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ความฝันต่างๆนะคะดร.แต๋วก็จะแปลไปตามความที่ตัวเองมีความรู้มานะคะแล้วก็การเรียนหนังสือมานะคะการเรียนหนังสือก็คือการแปลความการแปลความอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะเพราะว่าดร.แต๋วใช้วิชาการในการแปลความนะคะแล้วก็วิชาการที่ร่ำเรียนมานะคะก็สามารถที่จะมาหาเงินเป็นของตัวเองได้นะคะก็เลยทำให้การแปลความฝันต่างๆนั้นนะอาจจะไม่เหมือนใครก็ไม่ได้จะต้องการให้เหมือนใครนะคะเพราะว่าใช้ความคิดเห็นของตนเองนะคะเพราะว่าเพราะว่าเป็นความรู้เป็นความเข้าใจเป็นความเชื่อของตัวเองนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลการการแปลความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องให้ใครมาให้ความเห็นว่าเออผิดถูกหรือไม่ใช่นะคะใครจะแสดงความเห็นอะไรก็แสดงความเห็นได้เลยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไปกีดกันความคิดเห็นของผู้อื่นหรือความคิดเห็นของเรานะคะเพราะว่า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าการ ความอ่าเขาเรียกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะดังนั้นการแปลความฝันเนี่ยก็เป็นการใช้การจินตนาการที่นำความรู้มาประยุกต์ใช้นะคะอ่าเป็นความรู้ของตนเองนะครับมันจะแสดงความถึงแสดงถึงความรู้ของตนเองของผู้ที่แปลความฝันนะคะสำหรับดร.แต๋วเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการแปลความฝันเพราะว่าหลังจากที่หวยออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ความรู้นะคะไม่ใช่ว่าเออพอแปลปุ๊บอันนี้เลขสิบห้าอันนี้เลขสิบเจ็ดอันนั้นอันนั้นไม่มีความรู้นะคะไม่ชอบด้วยนะคะดร.แต๋วไม่ชอบแบบนั้นนะคะดร.แต๋วชอบเป็นคนที่มีความรู้นะคะเป็นการศึกษาหาความรู้พอหลังจากที่หวยออกไปแล้วเนี่ยเราจะได้มีความรู้ติดตัวนะคะสำหรับคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะถึงแม้ว่าจะผิดจะถูกอย่างไรก็ไม่ทราบนะคะแต่ดร.แต๋วได้ความรู้แน่นอนเลยนะคะจากการแปลความฝันนะคะ